สวัสดีครับเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ 3TS Channel นะครับ แล้วก็ อันนี้นะฮะทุกคนเป็นเกมที่เรียกว่าทุกวันนี้ไม่พูดถึงไม่ได้นะ เป็นเกมที่กระแสมาแรงมากจริงๆนะคือชื่อเกมว่า palworld นะครับ เรียกว่าผมสรุปคร่าวๆแล้วกันว่าเป็นเกมแนวแบบ Survival แล้วกันเป็น Survival นะครับ แต่ว่าเป็น Survival สไตล์แบบแฟนตาซีนะ คือเรียกว่าเราสามารถแบบ เอา monster ใช่ไหมเรียก monster ก็ได้นะ monster ครับไปแบบมีการจับ monster นะครับ แล้วก็มีการแบบทำบ้านเอาชีวิตรอดแล้วก็การ up level เหมือนเกมกึ่ง RPG เอาชีวิตรอดนี่แหละครับ แต่ว่าด้วยความที่รูปแบบเกมมันน่ารักมากนะครับ แล้วก็ในนี้เองมันมีฟีเจอร์ที่แบบว่าผมเชื่อว่า หลาย ๆ คนก็มองหาละกันนะครับ อันนี้ <laughs> ผมไม่ขอพูดถึงเรื่องลิขสิทธิ์อะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าผมรู้สึกว่าด้วย skill ของ gameplay เองอ่ะมันค่อนข้างโอเคนะครับ แล้วก็เดี๋ยววันนี้นะครับเรามาเริ่มต้นเรียกว่าคำแนะนำเบื้องต้นละกันนะครับ ว่าถ้าเกิดคนที่กำลังลังเลอยู่นะฮะว่าเล่นดีไม่เล่นดีนะครับ ว่ามันเล่นยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาแชร์ เทคนิคคร่าวๆแล้วกันนะครับ ว่าเราควรจะรู้อะไรบ้างก่อนที่เราจะเริ่มเล่นเกมนี้จริงๆจังๆแล้วกันนะครับอ่ะป่าทุกคนเดี๋ยวผมพาเข้าไปอยู่ในเกมแล้วกันนะครับ ไปครับผมมาเริ่มเกมกันเลยฮะก็คือก่อนอื่นเนี่ยเขาจะให้เราสร้างชื่อก่อนนะครับ สร้างชื่อของตัวว่าเราจะใช้ชื่อแบบเหมือน world ชื่ออะไรผมก็เป็น test ละกัน test island นะครับเป็นเรียกว่า test ระบบนะครับ และที่นี่เองนะครับเรื่องของการเลือกระดับความยากด้วยนะครับ ว่ามีตัวของตัว casual นะครับ normal hard แล้วก็ custom เองคือมันสามารถ custom ได้เองทุกคนเห็นป่ะเนี่ยมันจะมี detail ว่าเนี่ยเรื่องของ speed day speed night พวกนี้ครับ exp rate คูณเท่าไหร่ คือผมว่า ก็ดีนะ จริงๆ บางคนแบบชอบเล่นง่ายเล่นยากก็มันค่อนข้างแบบปรับได้แบบ เรียกว่าแบบ friendly ละกันในการที่จะแบบความยากง่ายแต่ละคนนะครับ แล้วก็แต่ถ้าเกิดใครนะฮะไม่อยากที่จะ เหนื่อยมากนะครับ สามารถมาเลือกเบื้องต้นได้เลยที่เขาตั้งมาตรฐานไว้ให้นะครับ แล้วก็อย่างถ้าเกิดเป็นเพื่อนเพิ่งเล่นใหม่เลยนะ เรียกว่าไม่มี skill play อะไรสักอย่างเลยผมแนะนำเป็นตัวของ casual ไปก่อนนะครับ จะได้แบบว่าสนุกแล้วก็เพลิดเพลินในการเล่นนะ เรียกว่าจะได้แบบมีความสุขในการเล่นคือไม่ได้แบบ เอาชีวิตรอดยากจนเกินไปนึกออกป่ะคือถ้าเกิดว่าเราเลือกของตัวแบบ normal หรือ hard ไปแล้วเนี่ยมันจะเรียกว่าการเอาชีวิตรอดเนี่ยมันจะเหนื่อยหน่อยนะครับเรียกว่าของ drop ก็จะน้อยนะครับเรื่องของอาหารก็จะกินเยอะขึ้นนะฮะแล้วก็การดูแล monster ก็ต้องเยอะหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมแนะนำว่าเพื่อความสนุกเพลิดเพลินเบื้องต้นนะครับขออนุญาตแนะนำให้ตัวทุกคนเนี่ยเป็นของ casual ไปก่อนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเริ่มเก่งแล้วนะฮะเราค่อยขยับไปต่อก็ได้นะครับอ้าว ผมขออนุญาตเริ่มตัวของ casual ให้ดูก่อนแล้วกันนะครับป่ะโอเคครับเริ่มเกมฮะ มาถึงตัวหน้าการสร้างตัวละครนะครับ เราก็สามารถ create ชื่อได้เลย แต่ว่าบอกเพื่อนก่อนเลยว่า ในการที่เรา create character ไปแล้วนะครับ เราไม่สามารถที่จะ edit ได้นะครับในอนาคต คือเรียกว่าตอนนี้ยังแบบเป็นตัวของการอัปเดตยังไม่อัปเดตเข้ามานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราสร้างตัวละครตัวไหนไว้ก็จะเป็นตัวละครนั้นไปตลอดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องละเอียดในการสร้างตัวละครนิดนึงนะครับ อ่ะมางั้นเดี๋ยวผมสร้างมั่วๆก่อนแล้วกันนะครับไปคือเป็นน้องส้มแล้วกันนะ น้องส้มเพราะว่าผมสีส้มไงนะครับแล้วก็ในการปรับนะครับเราสามารถมีเรียกว่าเหมือนว่ามี test เบื้องต้นในการเรียกว่าเป็นแบบ preset ไว้ให้แล้วนะครับสามารถเลือกแบบเนี่ย ง่ายๆได้เลยนะครับผมขออนุญาตเลือก preset เบื้องต้นก่อนละกันนะครับแล้วก็ตัวของ body นะครับเราสามารถที่จะปรับเป็นแบบ สีผิวนะครับได้หมดเลยสีดงสีแดงได้หมดเลย <laughs> โอ้โหไปกันใหญ่เลยครับเนี่ยโอ้สีม่วงไปโอ้โห เรียกว่าสามารถปรับได้ตามใจชอบละกันนะครับแล้วก็ตัวของ sizing บางคนที่ไม่ชอบนะครับว่าดูแบบ ผอมแห้งแล้วไปหรือเปล่าสามารถเพิ่มมวลกล้ามเนื้อได้เป็นแบบนี้ได้เลยเรียกว่ากล้ามแบบใหญ่จัดๆได้นะครับแล้วก็เพื่อแขนเล็กก็เราสามารถเพิ่มแขนได้ด้วยนะครับแล้วก็สามารถเพิ่มช่วงขาเพื่อให้มันดู balance มาก สุดๆนะฮะก็คือเรียกว่าปรับในเบื้องต้นแล้วกันนะครับแล้วก็สามารถแบบปรับแบบเนี่ยผอมอ้วนได้นะครับไม่ต้องห่วงสามารถปรับแบบสุดเลยก็ได้นะครับเรียกว่าแบบเป็นแบบสไตล์แบบ เรียกว่าเป็น <laughs> โอ้ diet จัด โอเคผมคนนี้ปรับเป็นกลางๆแล้วกันนะเรียกว่ามันจะเกินนิดนึงนะขอโทษทีฮะเอากลางๆแล้วกันครับ <laughs> มาตั้งกลางๆหมดเลยแล้วกันนะอันนี้ น้อยก็หน่อยอ่ะโอเคประมาณนี้ครับแล้วก็ตัวของใบหน้าเราสามารถปรับได้หมดเลยนะเรียกว่าเป็นแบบหน้า <laughs> โอ้โหหน้าโหดจังวะ <laughs> ผมขอหน้าแบบแบ๊วก่อนแล้วกันทุกคนนะโทษทีนะฮะแล้วก็ดวงตาปรับได้นะครับทุกคนปรับผมปรับได้หมดเลยนะครับเรียกว่าก็ตัวนี้เป็น Early Access นะครับคิดว่าอนาคตน่าจะมีทรงผมอะไรมากกว่านี้นะครับแล้วก็เสียงนะครับ มาปรับโทนได้นะฮะแล้วก็กดเริ่มเกมไปแล้วกันเรียกว่ารีบไปดีกว่านะครับไป มาเริ่มเกมมาถึงแล้วนะครับก็จะเจอ monster นะครับเรียกว่าเราเรียกว่าเหมือนแบบ อับปางกลางทะเลเรืออับปางแล้วก็ใส่ชุดแบบคนเกาะเลยเหรอทันที งานไวจัดนะครับก็เลย เรียกว่าถึงเวลาที่จะออกผจญภัยกันแล้วนะครับแล้วก็ มาเริ่มข้อที่1เลยคือเรียกว่าคนที่เล่นใหม่ควรรู้อะไรนะครับอย่างแรกเลยคือเรื่องของการเริ่มต้นของเกาะนะครับคือถ้าเกิดเบื้องต้นเนี่ย เราจะเกิดมาที่เกาะเริ่มต้นเสมอนะครับเกาะเริ่มต้นเสมอนะครับนี่คือเกาะเริ่มต้นเลยนะฮะเขาก็จะสอนเราเบื้องต้นนะครับกด M เพื่อดู map นะครับนี่ครับนี่คือเกาะเริ่มต้นนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญนะฮะที่เราต้องรู้เลยสิ่งที่หนึ่งนั่นแหละนะครับเรื่องของการเปิดวาร์ปอันนี้เลยฮะคือเรียกว่าตาม map พยายามหารูปปั้นอันนี้นะครับกดตัว F เพื่อ unlock fast travel นะครับเราสามารถที่จะวาร์ปไปที่อื่นได้นะครับเรียกว่า fast travel เราสามารถถ้าเกิดจะไปที่อื่นเราสามารถกดไปได้นะครับแล้วก็ต่อมานะครับในเกาะแรกเนี่ยจะมี monster ไม่เยอะมากเดี๋ยวพาไปดูดีกว่า เดี๋ยวพาไปดูดีกว่า ข้อที่2เลยคือทางขวา tutorial นะครับคือเรียกว่าเขาจะมีการสอนเล่นเบื้องต้นเนี่ยนะทุกคนคือเราก็ทำตาม tutorial ฝั่งขวานะครับแล้วก็ทำการอัพ skill กันไปละกันนะฮะว่ามีอะไรกันบ้างละกันอย่างแรกเลยเรื่องของการอัพ status ละกันคือเบื้องต้นเนี่ยอยากให้อัพตัวของน้ำหนักไปก่อนละกันอย่างที่บอกทุกคนคือเอาคิดอย่างนี้เกมที่เกี่ยวพวกเอาชีวิตรอดเกมการฟาร์มทั้งหมดนะครับ ควรที่จะ อัพตัวของน้ำหนักให้เยอะที่สุด ที่เป็นไปได้ก่อนละกันแต่เบื้องต้นก็คือเอาแค่พอบรรทุกนั่นแหละนะครับเพราะถ้าเกิดเราบรรทุกน้อยเกินไปมันก็จะสามารถแบบเก็บวัตถุดิบได้น้อยนึกออกไหมแล้วต่อมาเรื่องของตัวปาร์ตี้นะผมยังไม่มีเพราะว่าผมยังไม่มี monster น้องๆนะครับแล้วก็ต่อมาตัวของเทคโนโลยีคือเรียกว่าเป็นการอัปเกรดคือถ้าเกิดเรา level up นะครับเราต้องมาอัพเนี่ยครับตัวพอตัวของเนี่ยพอ เพาสเปรย์เพา <laughs> มันคือตัวของในการจับบอลนี่แหละฮะ Pal Ball นี่แหละ นะนี่ Pal Box ก็คือเรียกว่าเป็นแบบเป็นฐานแล้วกันเรียกว่าเป็นฐานแล้วกันกองไฟตอนคือมันจะร้อนนะครับแล้วก็เป็นพวกนี้ต้องอัพไปแล้วกันคือต้องอัพ คือทุกคนต้องอัพหมดแล้วกันอัพหมดแหละได้อัพได้ใช้หมดนะครับแต่หลักๆก็จะเป็นเรื่องของตัวพวกแบบ บอลเพื่อจะจับ monster ก่อนนะครับกด Q ในการที่จะจับ monster นะครับแต่ที่ผมยังไม่มีบอลนะครับเขาจะต้องสอนเราในการ craft ก่อนนะครับแล้วก็ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยเราจะมีแค่นี้ครับมีของน้องไก่อะมีน้องไก่แล้วก็มีแมวเกาะนี้นะจะมีไก่มีแมวแล้วก็มีแกะ3ตัวเดี๋ยวพาไปดูหน้าตาดีกว่า และระหว่างทางทุกคนนะคือเรียกว่าเราสามารถหาเบอร์รี่นะครับเพื่อเป็นของประทังชีวิตได้เลยนะครับแล้วก็เรื่องของ stamina เบื้องต้นเนี่ยเราจะมีน้อยอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ถ้าเกิดมีโอกาสก็ค่อยอัพนะครับแต่เบื้องต้นก็เอาน้ำหนักไปก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็วัตถุดิบที่เราต้องการใช้นะครับส่วนมากจะเป็นตัวหินกับไม้นะครับอย่างหลักเป็นหินกับไม้นะครับตรงเนี้ยที่ใช้นะครับ แล้วก็ในการบิวนะครับกด B ขึ้นมาในการสร้างโต๊ะครับตัวนี้ขึ้นมานะครับเราสามารถตั้งได้เลยนะครับแล้วก็กดก่อสร้างขึ้นมา ทีเนี้ยเราก็ต้องทำการ craft ครับเบื้องต้นก็จะเป็นเรียกว่านี่ wooden club เป็นเรียกว่าเป็นไม้ในการตีแล้วกันนะครับแล้วก็ตัวของนี่ครับ pebble นะครับเป็นการ เรียกว่าบอลในการจับสัตว์แล้วกันนะฮะ โอเคผมได้มา1บันนะ2อันเรียบร้อยครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมเอาตัวของนี่แล้วกันนะ ไม้กระบองเพื่อมาเผื่อใช้งานครับผมมา โอเคเพื่อนเรียบร้อยผมได้ตัวของไม้มาแล้วครับซึ่งเราสามารถเอาไปตี monster ได้นะครับซึ่ง monster ตัวแรกๆเนี่ย เราสามารถที่จะจับน้องอย่างเงี้ยได้เลยเห็นปะนี่คือการจับนะครับแล้วมีเปอร์เซ็นต์ในการจับบอกด้วยนะครับแต่ว่าทุกคนดูแล้วกัน33%นะแต่ถ้าเกิดนะครับผมเลือกที่จะตีน้องก่อนนะครับขออนุญาตสักครู่นะครับ <laughs> เอา <laughs> ลีของใหม่ของใหม่ นะครับเวลาเราก็จะโดนน้องโกรธนะครับเรียกว่าเนี่ยผมจะตีน้องนะครับ ถ้าเกิดนี่ครับพอเลือดน้องน้อยๆเนี่ยครับเราโอกาสจับเราจับเป็น 100% นะครับแล้วก็กดพังออกไปนะครับจับ เรียกว่าอยู่ทันทีครับผมเรียกว่า แรกๆนะครับสามารถใช้เทคนิคนี้ในการช่วยได้นะครับแต่ถ้าเกิดตอนหลังเนี่ย monster เริ่มเก่งขึ้นนะครับการที่เลือดน้อยก็อาจจะช่วยประมาณนึงแต่ไม่ได้ช่วยมากนะครับ อ่ะแล้วการเรียกน้องมากดตัว E นะครับเรียกว่า เรียกใช้งานครับผม และที่สำคัญเลยเพื่อนๆตามเกาะจะมีกล่องสมบัติด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมที่จะเช็คเกาะ ให้ดีนะเพราะว่ามันจะมีของให้เรามากมายเลยนะครับไม่ต้องห่วงนะฮะ monster ตัวที่2ของเกาะที่1คือน้องแมวครับเราสามารถที่จะจับได้เลยหรือว่า จะเลือกที่จะสู้ก็ได้นะครับเราก็สู้แล้วก็ใช้น้องในการช่วยเราก็ได้นะครับผมแล้วก็ตีหนึ่งทีครับแล้วก็ให้น้องไก่สู้ก็ได้นะครับเรียกว่าน้องก็ช่วยเราในการสู้นะเนี่ยครับ แล้วกดจับบอล 100% เรียบร้อยครับ ง่ายไหม โอเคทุกคนผมว่าก็คร่าวๆมานี้คือเบื้องต้นเนี่ยเกาะที่1นะครับมันจะมี monster มา3ตัวแล้วจะมีบอสอยู่โซนถ้าจำไม่ผิดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย monster ที่เราได้ใช้งานเนี่ยอาจจะน้อยหน่อยและต่อมาเลยข้อสำคัญเลยครับเรื่องของ skill น้องแต่ละคนนะครับซึ่ง อย่างที่เพื่อนๆเห็นในตัวอย่างน่าจะเห็นใน trailer หรือบางคนเล่นแล้วนะครับเรียกว่า skill เรียกว่า work ตัวของเนี่ย work <laughs> แรงงานและการเรียกแรงงานของน้องครับที่ได้นะครับจะมีประโยชน์ในทุกในแง่ที่แตกต่างกันไปละกันหนึ่งคือเรื่องของนี่ครับอย่างน้องแมวเนี่ยสามารถช่วยเราขนของได้นะครับแล้วก็ก่อสร้างได้ด้วยนะครับเรียกว่าของการแบบเก็บพืชผลได้แล้วก็ทำตัวของฟาร์ม mining ก็ได้ด้วยพวกขุดเหมืองขุดแร่นะครับซึ่ง monster แต่ละตัวเนี่ยก็จะมี skill ที่แตกต่างกันไปละกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามหา monster ที่ skill หลากหลายหน่อยคือเรียกว่ามีหลายๆตัวนะครับเพื่อจะได้ช่วยให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นในการฟาร์มต่างๆนะครับอ่ะโอเคทุกคน แล้วก็ต่อมานะครับ พูดถึงข้อไหนไม่รู้จำไม่ได้แล้วนะครับขอโทษด้วยนะฮะแล้วก็ <laughs> ขออภัยนะครับแล้วก็ต่อมาเรื่องของวัตถุดิบนะครับในการทำ Palball ก็คือเจ้าตัวนี้หินตัวนี้เลยนะครับหินตัวนี้นะฮะ ซึ่งมันก็จะหาได้ทั่วไปเลยนะครับตามทั่วไปเนี่ยครับเป็น Paldium Fragment นะครับ ซึ่งถ้าเกิดให้ดีเนี่ยเราควรจะใช้ที่ขุดในการขุดนะผมมีแค่ไม้กระบอกนะครับก็หาตัวนี้มานะครับเราจะสามารถ craft ตัวของบอลได้จากอันนี้นะครับซึ่งอันนี้หาได้ตามแบบทั่วไปเลยหาไม่ยากไม่ต้องห่วงนะครับแล้วก็ map หลังๆเนี่ยมีโอกาสที่จะ drop เป็นบอลได้เลยนะครับอ่ะงั้นเดี๋ยวเทคนิคลัดนิดหน่อยนะครับเรื่องของการเกิดอย่างที่บอกนะครับเราสามารถกดตัวของ respawn ได้นะครับ ซึ่งการ respawn เนี่ยเราก็จะตายครับผม <laughs> บางคนก็งงเอาตายทำไมวะ คือเรียกว่า respawn เนี่ยเป็นการเลือกเกิดที่อื่นครับนะเบื้องต้นเนี่ยเขาให้เราเกิดเกาะเริ่มต้นก่อนนะครับแต่ว่าเกาะเบื้องต้นเนี่ยมันจะ monster ที่เรา ใช้เนี่ยน้อยหน่อยนะครับก็คือเบื้องต้นเนี่ยให้เราไปเกิดที่เกาะอื่นนะครับซึ่ง monster เนี่ยจะมีความแตกต่างที่เยอะกว่าละกันนะครับซึ่งมีโอกาสที่จะใช้งานได้มากกว่านะเบื้องต้นไปกดตัวของ Forgotten อันนี้นะครับ แล้วก็เบื้องต้นเนี่ยเกาะนี้ครับมาถึงเกิดเนี่ยเราจะเจอกับตัวของ Fast Travel เลยนะครับเรียกว่าสามารถ warp ได้เลยจากตรงนี้นะครับเราสามารถไปมาเกาะเริ่มต้นได้แล้วนะครับ คือถ้าเกิดเราเล่นเป็นแบบตัวของ casual นะครับเราสามารถที่จะแบบกด respawn ได้ในการย้ายเกาะนะครับแต่ถ้าหลังๆเนี่ยเราเริ่มที่จะเก่งแล้วนะครับเราไม่จำเป็นจะต้อง respawn แล้วนะครับเราสามารถที่จะ ขี่เรียกว่าขี่ monster ในการข้ามเกาะได้เลยนะครับไม่ต้องห่วงสบายๆนะครับ ข้อต่อมานะครับทุกคนที่เราควรรู้นะครับเรื่องของการสร้างฐานนะครับซึ่งเราจะต้องสร้างเจ้าตัวอันนี้นะครับผมนะฮะ นี่ครับตัว Pal Block ตัวนี้นะครับซึ่ง Pal Block เนี่ยจะเป็นตัวกำหนด เรียกว่าเป็นฐานทัพละกันซึ่งฐานทัพเนี่ยมันจะมีพื้นที่ตรงนี้นะทุกคนเห็นไหม พามาดูนะครับ พื้นที่สีฟ้านี้เรียกว่าเป็นอาณาเขตฐานเรานะครับ ซึ่งการสร้างให้ดีเนี่ยจริงๆควรจะนะครับควรที่จะสร้างให้มีทรัพยากรเยอะๆอย่างเช่นมีต้นไม้นะครับมีตัวของแร่นะครับมีตัวของเบอร์รี่พวกนี้จะมีน้องในการเก็บเกี่ยวให้เรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ให้ดีเลยควรจะเป็นเช่นนั้นนะครับต่อมานะครับเรื่องของการเก็บเลเวลนะครับให้เร็วนะครับคือต้องจับ monster ตัวเดิมนะครับในการใช้เนี่ยซ้ำกันทั้งหมด10ตัวจะได้ EXP โบนัสคือตัวนี้เองนะครับตัวของเนี่ย Capture Bonus นะครับเรียกว่าอย่างเงี้ย เป็นการจับตัวซ้ำกัน10ตัวจะได้เป็นโบนัสทำให้ EXP ของเราในการขึ้นนะครับเร็วขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนก็อย่าลืมไปจับให้ครบ10ตัวกันด้วยนะครับ ต่อมานะครับทุกคนคือเรื่องของการเดินทางนะครับการเดินทางเนี่ยสำคัญมากคือปกติต้องเดินใช่ไหมนะครับซึ่งจะมี monster นะครับบางประเภทนะครับซึ่งสามารถนะครับที่จะ ใช้พาหนะได้อย่างเช่นตัวของหมาป่าตัวนี้นะครับในการเดินทางนะครับซึ่ง จะเห็นได้จากตัวคำว่า ride ในการขี่ตัวนี้ <laughs> ไปนู่นแล้วนะครับซึ่งตัวของการขี่น้องเนี่ยจะใช้ตัวของโต๊ะ craft ตัวนี้ทุกคนนะโต๊ะ craft ในการขี่นะครับซึ่งมีหมูป่ามีตัวของกระเบนนะครับแล้วก็ตัวของหมาป่าเนี่ยจิ้งจอกตามนี้เรียกว่าเป็นอุปกรณ์ในการขี่ของน้องนะครับซึ่งโต๊ะนี้จะสร้างจาก Production แล้วก็ ตัวของ Pal Gear Work ตัวนี้นะครับในการทำขึ้นมานะครับก็สามารถทำได้เลยทุกคนนะไม่ยากนะครับ ซึ่งในการขี่ก็กดตัว F ค้างในการเรียกนะครับเราสามารถเดินทางอย่างรวดเร็วได้เลยเห็นไหมครับทุกคนนะ เราก็จะเดินทางให้เร็วขึ้นซึ่ง monster บางตัวก็จะบินบนฟ้าได้ด้วยนะครับซึ่งดูจาก skill แล้วกันดูอันนี้ก่อนนะฮะ skill ในการ craft ตัวนี้ผมก็มีเดี๋ยวจะต้อง up น้องนะครับตัวอยู่ไหนวะ หาไม่เจอแป๊บหนึ่งนะครับขอโทษด้วยฮะ นี่ทุกคนนะครับอย่างตัวของNightwing ตัวนี้คือผมก็ต้อง up Nightwing ในการเดินทางด้วยการบินด้วยนะครับซึ่ง Nightwing เนี่ยผมมีแล้วนะครับมีแล้วแต่ว่ายังไม่สามารถที่จะ ขี่น้องแล้วก็บินไปบินมาได้เลยนะครับเรียกว่าสะดวกสบายสุดๆครับแล้วก็เทคนิคต่อมานะครับเรื่องของ การวาง monster ในฟาร์มเรานะครับซึ่งเราต้องดูว่าในฟาร์มมันเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราเนี่ยจัด set monster ดีแล้วอย่างน้องนะครับคือเรียกว่าผมมีตัวของแปลงผักด้วยเห็นไหม คือเบอร์รี่นี่เองนะครับพอถึงเวลประมาณนึงเนี่ยเขาจะให้เรานะครับทำการสร้างตัวนี้ขึ้นมาเรียกว่าตัวของ feed ของน้องๆนะครับเรียกว่าจะเป็นการใส่อาหารให้น้องๆในการที่จะมาจัดการกันเองได้ซึ่งถ้าเกิดเราจัดสรร monster ที่ดีแล้วเนี่ยนะครับ คือ skill แต่ละคนเนี่ยดีแล้วเนี่ยจะสามารถที่จะเลี้ยงดูตัวเองได้เลยเข้าใจไหมก็คืออย่างเช่นในนี้ผมมีตัวของการทำเนี่ยครับมีน้องในการที่จะปลูกผักนะครับมีน้องรดน้ำแล้วก็มีน้องในการเก็บเกี่ยว ก็คือเรียกว่ามีครบถ้วนในการทำงานแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องเนี่ยสามารถดูแลตัวเองด้วยกันเรียกว่าดูแลตัวเองได้โดยประมาณหนึ่งแล้วกันนะครับต่อมานะครับทุกคนเรื่องของตัวอุปกรณ์นะครับซึ่ง เราจะมีตัวของตัวขวาน pickaxe แล้วก็พวกธนูพวกอุปกรณ์ในการสู้รบแล้วก็ในการฟาร์มใช่ไหมซึ่งตัวนี้เองนะครับปกติแล้วเนี่ยมันจะมีเรียกว่าค่าความสึกหรอของอาวุธด้วยนะครับแต่ว่าเราไม่ต้อง craft ใหม่นะคือถ้าเกิดใช้จนหมดแล้วนะครับเราสามารถมาซ่อมแซมได้เลยที่โต๊ะตัวเนี่ยครับหน้าตาซ่อมแซมเนี่ยเดี๋ยวผมขอโทษทีอะนี่ครับผมเราสามารถกดซ่อมแซมได้เลยนะครับ โดยตัวนี้เองนะครับ ซึ่งเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เกิดอะไรขึ้น <laughs> น่าจะมีการบุกรุกเกิดขึ้นนะครับขอโทษทีฮะ ก็คือตัวของนี้เราสามารถกดซ่อมแซมได้โดยการสร้างตัวของอันนี้ครับผมตัวของ repair ตัวนี้นะฮะเราสามารถที่จะทำได้เลยนะครับ เรื่องของการอัปเดตฐานเรานะครับ คือเรียกว่าเราต้องทำภารกิจนะครับ ในการที่จะอัพด้วยอย่างเช่นนี้ผมต้องสร้างตัวของStatus of Power คือต้องอัพฐานไปเรื่อยซึ่งการอัพฐานแต่ละครั้งเนี่ยจะทำให้นะครับตัวฐานเราเนี่ยสามารถสร้างได้หลายที่มากขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวของ monster ที่เฝ้าประจำฐานเองในการทำงานพวกนี้ก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับอันนี้เราต้องมาอ่านแล้วกันนะครับ ว่าการอัปเกรดฐานเนี่ยต้องการอะไรบ้างแล้วกันทุกคนนี้สำคัญมากนะอย่าลืมนะครับ ซึ่งการหาแร่นะครับจะมีด้วยกัน 2 วิธีนะครับ 1 เลยคือการใช้ตัวของ Pickaxe อันนี้นะครับในการที่จะฟันแร่ในการหาไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าอีกเทคนิคหนึ่งคือการใช้น้องหมูป่าในการชนแร่ครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูอันนึงแล้วกันนะครับ คือเราสามารถกด หน้าแร่นะครับ แล้วกดคลิกแล้วก็ชาร์จนะครับ นี่ครับ ตัวของแร่มาทุกคน stone 50 ore 2แล้วก็ตัวของ material fragment อีก 5 อัน ซึ่งอันนี้เองเห็นไหมของเต็มเลย <laughs> คือน้องชนทีนึงจะได้เยอะมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้หมูป่าในการที่จะฟาร์มเนี่ยเร็วกว่าเยอะ แล้วก็ตัวของอุปกรณ์เราก็ไม่ต้องเสื่อมด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่สำคัญมากเลยอย่าลืมมาจัดการด้วยกันละกันนะครับโอเคครับทุกคนวันนี้ผมว่าน่าจะครบถ้วนแล้วนะครับ เรื่องของการแนะนำเกมเบื้องต้นนะครับ แล้วก็เทคนิคของมือใหม่เบื้องต้นว่าเราควรจะรู้อะไรบ้าง แล้วก็ทำอะไรบ้าง แล้วก็การที่จะไปเลเวลเนี่ยต้องทำยังไงนะครับ เชื่อว่าน่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยแล้วกันนะครับ กับคนที่กำลังตัดสินใจอยู่ก็หวังว่าจะได้ข้อมูลเพียงพอในการตัดสินใจในการซื้อหรือไม่ซื้อหรือเล่นหรือไม่เล่นนะครับ ยังไงผมก็ ฝากช่องด้วยแล้วกันนะครับ ยังไงก็ถ้าเกิดมีเทคนิคใหม่ผมจะพยายามหามาแชร์ให้เพื่อนๆอีกแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวเล่นต่อไปเรื่อยๆนะฮะก็ฝากช่องด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กด sub ติดตามผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามด้วยไลค์ลงคลิปจะได้อย่างสุดท้ายมีอะไรก็คอมเมนต์ข้างล่างคนเจอกันใน part หน้านะครับบ๊ายบายครับทุกคนครับ